สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Safe Love Tarot นะคะ วันนี้จะเป็นพลังงานของใครมาดูกัน ให้ไพ่ช่วยบอกแล้วกันนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ เป็นแบบไหน เกิดอะไรขึ้นกันบ้าง พลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปนี้ แม่หมอเห็นว่า มีพลังงานของคุณน่ะ หรือความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย พยายามที่จะ เขาเรียกว่ากลับ พยายามที่จะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณมาถามถึงคนที่จบกันไปแล้ว เป็นพลังงานของคนที่จบกันไปแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว แล้วก็มีความพยายามที่จะมาปฏิปต่อ มาสานต่อ มาสานสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังมีความไม่แน่ใจอยู่บ้างแหละ แต่ก็มีในความไม่แน่ใจเนี่ย มันคือบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะอยู่ในใจของกันและกัน ว่ามันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือมันจะเป็นแบบไหน หรือคุณสองคนน่ะ คำว่าเราก็คือคุณสองคนน่ะ คิดดีแล้วล่ะว่าโอเค กลับมาคบกันครั้งนี้ ทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้น ทุกอย่างจะต้องพัฒนาขึ้น แล้วก็แก้ไขจุดที่มันมีปัญหา มีความต้องการที่จะกลับมา มีความต้องการที่จะคบกันอีกครั้งหนึ่งแหละนะคะ มาให้ไพ่ อันนี้คือพลังงานความรักความสัมพันธ์นะ ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าในตอนนี้เหมือนจะกลับมาคืนดีกับคนเก่า เหมือนจะมี passion กันเกิดขึ้นแหละ เหมือนจะเห็นเขาเรียกว่าเขาอะมาผ่านหน้าผ่านตาคุณมากขึ้น เหมือนจะเห็นอะไรมากขึ้นอะมันเป็นสัญญาณที่แบบว่าบางครั้งอะคุณอยู่ที่ทำงานคุณอยู่ที่บ้านหรืออะไรก็ได้อะแต่คุณเห็นเขาผ่านหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย คุณเห็นเขาเดินผ่านห้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นประมาณว่ามันจะมีสัญญาณการกลับคืนมา การได้กลับมามี passion กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือถ้าไม่ใช่เป็นคนใกล้กันก็อาจจะเห็นเขาผ่านโลกโซเชียล อยู่ดีๆ คลิปเขาก็เด้งออกมา อยู่ดีๆ โปรไฟล์เขาก็เด้งมาอะไรแบบนี้นะคะ มาดูซิว่าไพ่อยากจะที่จะบอกอะไรเพิ่มเติม เหมือนเดิมแม่หมออยากที่จะรู้ว่าคุณคิดยังไงอยู่ในตอนนี้ พลังงานของคุณเป็นแบบไหน แล้วก็เขาคิดยังไง พลังงานของเขาเป็นแบบไหนนะคะ คุณ5ใบเขา5ใบเหมือนเดิมนะคะเขา5ใบนะคะ ใต้สำรับเป็น The Moon คุณสองคนอาจจะคิดถึงกันอยู่นะแม่หมอว่า เหมือนทะเลาะกันไป เหมือนงอนกันไป มาดูซิ คุณได้ The Empress The Empress หนึ่งไม้เท้า ว้าวหนึ่งเหรียญ แล้วก็แปดถ้วย The Hangman พลังงานของคุณน่ะ อย่างที่บอกไปนะ คุณเดินหันหลังออกแบบ move on กันมาแล้วอะ แต่คุณน่ะมีความรู้สึกว่าอยากได้รับโอกาส อยากที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มันเป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ทั้งสองอันเลย โอกาสดีๆ ที่จะได้คุยกัน โอกาสดีๆ ที่จะได้แบบติดต่อสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งไม่ได้มีการบล็อกกันอะไรกันแล้ว เพราะว่าพลังงานของคุณเฝ้ารอเขาอยู่ คุณยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา คุณไม่ได้โกรธเขา ถึงแม้จะตอนที่ทะเลาะกันนะมันอาจจะมีการโกรธกันน่ะ แต่ตอนนี้มันไม่มีพลังงานของการอาฆาตมาตร้าย การโกรธกัน การเกลียดกัน มันไม่มีสำหรับคุณนะ ที่แม่หมอเห็นนะคะ แล้วก็ คุณก็ไม่อยากที่จะ ที่คุณเลิกกับเขาว่าคุณไม่อยากที่จะอยู่ในจุดที่แย่ที่สุดอะ คุณรู้สึกอึดอัดใจ คุณถึงเดินหันหลังให้กับเขา แต่พอคุณเดินหันหลังให้กับเขาปุ๊บเนี่ย คุณมาเข้าใจทีหลังว่าไอ้ความอึดอัดใจในตอนนั้นน่ะ เหมือนคุณมาตั้งหลักแม่หมอเห็นเหมือนการที่คุณมาตั้งหลัก ดูสถานการณ์ แต่ตอนนี้คุณเห็นถึงว่าการที่มีเขาว่ามันบางอย่างมันรู้สึกร้อน มันรู้สึก ก็คล้ายๆว่ามีปัญหานะ มันเป็นความร้อนในตอนนั้น พอแยกกันออกมาปุ๊บเนี่ย คุณเห็นว่า มันไม่ใช่เหตุสมควรที่จะต้องเดินกลับมา ในช่วงนั้นนะมันน่าจะเป็นวิธีการ แก้ปัญหามากกว่า คุณเหมือนได้รู้ตัวเอง คุณเหมือนได้รู้ตัวเองว่าบางครั้งปัญหาก็แก้ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเลิกกัน บอกเลิกกัน ทะเลาะกัน งอนกัน ไม่ว่าจะบล็อกกันหรือไม่บล็อกกัน คุณรู้สึกว่าปัญหามันแก้ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้แม่หมอเห็นว่าคุณออกมาจากปัญหาแล้ว คุณไม่ได้อยู่ในวงของปัญหา คุณจึงเห็นมุมมองที่มันชัดเจนขึ้นว่าปัญหาตรงนี้มันควรแก้ที่ไหนอะไรยังไง คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะกลับไปแก้ไข คุณอยากที่จะลองเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมาดูเขาสิ เขาเป็นเจ็ดไม้เท้าเขาบล็อกคุณเหรอคะเนี่ย เขาเป็นราชาถือถ้วย The Star The Hierophant แล้วก็หกไม้เท้า พลังงานของเขาดีนะ พลังงานของเขาดี แล้วเขาเป็นคนใจดีด้วยนะคะ เขาเป็นคนใจดี เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคนพูดจาดี แล้วก็ เขาเป็นคนที่ นุ่มนวลนิ่งไม่ถึงกับนิ่งนะเขาเป็นคนพูดเพราะด้วยแล้วก็เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ จริงๆอะเขาเป็นคนดีแหละคุณก็เป็นคนดี The Empress อะ แต่ด้วยสภาวะตรงนั้นน่ะด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้อย่างที่แม่หมอสัมผัสได้ว่า บางทีช่วงนั้นน่ะมันไม่รู้ไงช่วงนั้นน่ะมันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยต่างคนต่างไม่รู้เลยควรแก้แบบไหนหรือโดยเฉพาะคุณที่พลังงานออกมาเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าจริงๆมันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ขนาดนั้นน่ะ จริงๆถ้าเรามีสติมากพอคุณมีสติมากพอคุณก็ไม่บอกเลิกเขาคุณก็ไม่เดินหันหลังให้กับเขามาอะไรอย่างนี้ ไม่ทำอะไรที่มันเลวร้ายมากไปกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าพลังงานของเขาว่าเขาบล็อกคุณอ่ะเขาคงแบบ พยายาม save ตัวเองพยายาม save ตัวเองแล้วตอนนี้เขาไม่รู้หรอกว่าคุณอยู่ในสถานะของ The Empress แล้วคุณอยู่ในสถานะของ The Hangman ก็คือการที่ รู้ พยายามที่ออกมารู้เหตุแห่งปัญหา เขาไม่รู้เลยว่าคุณ คิดอะไรอยู่ในตอนนี้ แต่สิ่งที่เขารู้ก็คือตอนนี้ เขา หันกลับไปโฟกัสที่ตัวเอง เขาหันกลับไปโฟกัสที่งานที่เขาทำสิ่งที่เขา ต้องการไขว่คว้าแล้วเขาก็ทำมันให้สำเร็จด้วยในตอนนี้มีโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ชื่อเสียงอะไรทุกอย่างอ่ะดีมากๆเลยเพราะ The Star แล้วก็6ไม้เท้าเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากๆในตอนนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่แม่หมอเห็นเขาก็ ไม่ได้มีใครนะ ที่แม่หมอเห็นนะเขาไม่ได้มีใครนะเขาได้แต่พยายามพัฒนาตัวเอง ในตอนนี้เขาอาจจะมีเสน่ห์กับคนรอบข้าง กับงานที่เขาทำกับสังคมที่เขาเป็นอยู่มีเสน่ห์มากๆเพราะคนดีอ่ะคนดีคนที่ เขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรเป็นคนที่ มีเป้าหมายในชีวิตที่ดีเขาก็ย่อมมีเสน่ห์เสมอแล้วสิ่งที่แม่หมอสัมผัสได้คุณสองคนเนี่ยคิดถึงกัน เดี๋ยวมาดูใจเขาแล้วกันนะว่า แล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ สี่ดาบ แปดไม้เท้า สองเหรียญ Chariot แล้วก็9เหรียญสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้เขาอยากติดต่อสื่อสารนะ ใจเขาอะเพราะว่าแม่หมอไม่เห็นว่าเขามีใคร แต่ในอยู่ด้วยกันไม่ได้เราทะเลาะกันไปแล้วก็หันไปโฟกัสเรื่องอื่นเลยเรื่องความรักไม่โฟกัสและอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปโฟกัสในสิ่งที่เขาทำมี action ในการใช้ชีวิตของเขาไปประสบความสำเร็จ ในทุกจุดของเขาอะแต่ในทุกจุดที่เขาเผชิญอยู่ที่เขากำลังมุ่งไปข้างหน้าเนี่ยเขาก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดเขาอยากที่จะสื่อสารแต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้สำหรับคุณเขาได้แต่นิ่งเขาได้แต่จำศีลน่ะได้จะจำศีลอยู่ทำอะไรไม่ได้เลยติดต่อไม่ได้อะไรไม่ได้เพราะว่ามันมีการบล็อกนะเพราะว่ามันมีการบล็อกอะที่ถ้าเขาบล็อกคุณเขาก็ยังไม่กล้าที่จะปลดบล็อกหรอก เขายังไม่กล้าที่จะปลดบล็อก แต่เขาก็อยากที่จะสื่อสาร อยากที่จะกลับมานะ อยากที่จะเดินทางกลับมาหาคุณ แต่ในตอนเนี้ย การที่เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณได้เนี่ย เขาจะต้องปรับอารมณ์ตัวเองก่อน เพราะมันยังมีบางอย่างที่ติดในใจของเขาอยู่ มันมีบางอย่างที่รู้สึกว่าเขาจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกข้างในของเขาว่ามันจะมีทั้งส่วนดีทั้งส่วนไม่ดี ไอ้ความคิดถึงความผูกพันกันน่ะมันมีแบบ ล้นมากๆอ่ะ แต่ไอ้อาการที่เป็นข้อไม่ดีอ่ะ ข้อไม่ดีก็คือจุดที่มันมีปัญหาระหว่างคุณสองคนน่ะ มันยังอยู่ในใจเขาอยู่ แม่หมอไม่รู้ว่าเรื่องอะไร แต่ตรงนี้แหละเป็นส่วนที่ทำให้เขายังไม่กล้าติดต่อมานะคะ แม่หมอไม่รู้นะว่าใครผิดใครถูกในเรื่องนี้ และอีกอย่างที่เขาคิดนะ เขามองว่าคุณอยู่ได้ เขามองว่าคุณคงไม่ได้คิดถึงเขาหรอก คุณคงไม่เดือดร้อนอะไร ในการที่ไม่มีเขา เพราะว่าคุณเป็นคนที่ เก่งคนนึง เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งแล้วเป็นคนที่พร้อมทุกอย่างดูแลตัวเองได้ เป็นคนที่เข้มแข็งอ่ะ เขามองคุณแบบนั้น เขาเลยไม่กล้าที่จะติดต่อ แม่หมอว่านะ แล้วก็แม่หมอขอดูใจคุณอีกนิดนึงนะคะ ว่าแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา หกถ้วย หกถ้วย คุณน่าจะอยากกลับ มาหาเขา อยากคบกับเขา อยากที่จะ หมายถึงให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิม ความรู้สึกของคุณนะ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune คุณรักเขา หกเหรียญ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาอะคุณก็รู้นี่แหละ ใต้สำรับเป็น5เหรียญ คุณก็รู้นี่แหละว่า เขาเป็นคนดีอ่ะ คุณก็รู้นี่แหละว่าเขาโอเคที่สุดสำหรับคุณ คุณก็รู้นี่แหละว่าเขาคือคนที่คุณรัก เขาคือคนดีที่คุณพึงจะหาได้แต่ด้วยเหตุการณ์มันพาไปแล้วอะในตอนนี้นะ คุณก็คิดว่าทำอะไรไม่ได้หรอก ความรู้สึกของคุณยังมีความรักต่อเขาอยู่ มีความรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ แต่มันมีความยากลำบากในการติดต่อสื่อสาร คุณไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารอะไรกับเขาได้ คุณไม่ ใช่ คุณอยากที่จะให้ทุกอย่างมันโอเคมากกว่านี้ คุณรู้สึกเบื่อ คุณรู้สึกเบื่อมากๆเลยว่าทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ คุณคิดถึงเขา เอาง่ายๆแหละ อยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณอยากจะให้โชคชะตานำพาให้คุณได้กลับมาเจอกันกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ให้เขาได้ติดต่อสื่อสารมาหรือทำยังไงก็ได้ให้คุณได้มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับเขา คุณต้องการความช่วยเหลือมากๆ คุณอยากที่จะให้ ใครสักคนหนึ่งหรือสิ่งใดก็ได้ หรือแม้กระทั่งคุณ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรต่อโชคชะตาว่าให้กลับมา ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งถ้าโชคชะตาคุณสองคนน่ะ คู่กันคุณก็หวังว่าเขา และคุณจะกลับมาคบกันอีก คุณรู้สึกดีกับเขามากๆเลยแหละในตอนนี้เอาพลังงานของเจ้าของคลิปจริงๆอ่ะคุณรู้สึกดีมากๆแล้วคุณก็พยายามที่จะให้ทุกอย่าง มันกลับคืนมา และแม่หมอขอขยายเขาหน่อยนะแล้วเขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาอยากที่จะกลับมาหรือเปล่า ราชินีถือดาบ สองไม้เท้า10ไม้3เหรียญ The Fool The Moon เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณ The Tower เขาคิดถึงคุณแต่ว่าเขายังจำเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะเขายังจำเหตุการณ์ในครั้งนั้นที่เลิกกันหรือเขายังจำเหตุการณ์ความรู้สึกที่คุณบอกเลิกเขาก็ได้ถ้าคุณเป็นคนบอกเลิกเขาอ่ะเขายังจำได้อยู่ว่าทำไมคุณไม่รักเขาเหรอทำไมคุณต้องประชดอะไรเขาแบบนั้นแสดงว่าคุณไม่รักเขาใช่ไหมเขาสับสนเหมือนกันนะถามว่าเขาอยากกลับคืนมาไหมเนี่ย เขาก็มีโอกาสที่จะอยากกลับคืนมานะแต่ในใจลึกๆเหมือนเขาโกรธเหมือนเขาโกรธคุณน่ะ ในตอนนี้เหมือนเขาโกรธคุณมากๆเลยเขารู้สึกว่าถ้าเกิด กลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นปัญหาอีก จะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่ในใจลึกๆอ่ะเขาก็มีความหวังอยู่ มีความหวังอยู่เพราะเขาไม่มีใครแม่บอกไม่เห็นใครเลยตอนนี้เขาโสด เขาโสดถึงแม้คุณจะเห็นว่าเขามีคนคุยแต่เขาไม่ได้คบใครแบบ จริงจังอ่ะ เหมือนเขาเข็ดกับความรัก เหมือนเขาเข็ดกับความรักตอนนี้ได้แต่ทำงานอย่างเดียวเลยแล้วกันทำงานหาเงินอย่างเดียวสำหรับเขานะแล้วก็สิ่งที่เขาอยากที่จะทำที่สุดในตอนนี้ก็อยากที่จะแบบ แอบส่องคุณก่อน อยากเห็น อาจจะคุยสื่อสารกันทางโทรศัพท์หรือทางข้อความอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เพราะว่า เขายังต้องดูใจคุณอีกสักพักหนึ่งแม่หมอไม่รู้ว่า คุณไปทำอะไรให้กับเขาเนาะเพราะพลังงานของเขาเป็นแบบนั้นจริงๆพลังงานของเขาออกมาเป็นแบบนั้นและพลังงานของคุณนะดูเหมือนเป็นพลังงานที่อยากง้ออ่ะเหมือนคุณรู้สึกผิดอ่ะเหมือนคุณแบบรู้สึกว่ามัน มันผิดพลาดไปแล้วนะ ด้วยอารมณ์หรือด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ คุณน่ะเป็นฝ่ายที่จะมาง้อมากกว่า แต่ถ้าไม่ใช่คุณก็สลับพลังงานเอาอะ เพราะมันมีพลังงานของคนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่ทำผิด ที่รู้สึกว่าตัวเองผิดไปแล้ว แล้วก็อยากที่จะขอโทษอะไรอย่างเงี้ย อยากที่จะมาแก้ไขสถานการณ์ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งอะก็รู้สึกกลัว รู้สึกว่ากลัวจะเจอปัญหาเดิมๆอีกอะไรอีกแบบนี้ ก็เลยไม่กล้าที่จะเสี่ยงนะคะ อยากที่จะกลับมาไหม มองแล้วนะ เขาไม่ได้ตัดนะ แต่เขากลัว แต่เขาก็แอบส่องคุณนะ เขาแอบส่องคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะให้ไพ่นางฟ้านะคะ ช่วยบอกเพิ่มเติมหน่อยแล้วกัน มีอีกฝ่ายหนึ่งแหละที่อยากขอโทษ อีกฝ่ายหนึ่งอยากที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะได้เรียนรู้ก่อน ถ้าสลับพลังงานได้นะ ถ้าว่าคุณบอกว่าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายนั้น ก็แสดงว่าเขาดันเป็นพลังงานของคุณก็ได้ นะคะ ในสิ่งที่ไพ่ออกมานะ คุณสองคนมันไม่มีใครหรอก ในใจอะใต้สำรับเป็น ในใจพวกคุณไม่มีใครหรอก โกรธกันเฉยๆ งอนกันเฉยๆ ไม่มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ ไม่มีใครเป็นตัวแปร เป็นส่วนที่มีอิทธิพลอะไรในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เลย อยู่ที่คุณสองคนล้วนๆ อยู่ที่คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้กับสถานการณ์นี้ คนที่รู้สึกผิดอะ แล้ว มีความรู้สึกว่าผิดอ่ะ คุณแก้ไขได้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าความรู้สึกผิดเนี้ยไม่ใช่เป็นพลังงานของคุณอ่ะ แล้วอาจจะเป็นพลังงานของเขาอ่ะ เขารู้สึกผิดอ่ะแสดงว่าเขาก็เป็นคนดี เขาก็เป็นคนดี เพราะว่ารู้จักผิดชอบชั่วดีใช่ไหม เขารู้สึกผิดแสดงว่าเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันผิดอะไรแบบนี้ แต่ถ้าคุณก็ต้องเข้าใจว่ามันผิดไปแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นอีกอ่ะ มันก็เป็นบทเรียน มันก็เป็นบทเรียนว่าเราจะไม่ทำสิ่งนั้นอีก เพราะว่าแม่หมอก็มองว่าคุณก็รู้นะข้อดีของคู่คุณอ่ะ มันมีเยอะกว่าข้อเสีย มันไม่ได้ไม่มีอะไรที่จะเป็นประเด็นเลย แม้กระทั่งคุณหรือเขาเนี่ยที่ไพ่ออกมาให้แม่หมอเห็นนะเร็วๆนี้คุณจะกลับมาเจอกัน เร็วๆนี้คุณจะกลับมาได้มีความรู้สึกดีกับกัน คุณเป็นคู่ True Love คู่แท้ คุณเป็นรักแท้ของกันและกันน่ะ ยังไงก็ ทิ้งกันไม่ลงหรอก ห่างกันตอนนี้ก็ห่างกันไปเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นประเด็นที่สุดอะอีกฝ่ายหนึ่งที่เริ่ม อีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนที่ผิดจริงๆ จะรู้สึกผิดมากๆอะฝ่ายนั้นแหละ คือต้องมาดูกันว่าเป็นฝ่ายใครฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขานะ แต่ถ้าเป็นคุณน่ะ คุณจะแก้ไขได้โดยถ้าคุณรู้สึกผิดก็วางอีโก้ลง วางอีโก้วางอัตตาว่าเราไม่อยากง้ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณรักเขาแล้วก็ คุณอยากที่จะลองดูซิว่าเขายังรักคุณหรือเปล่า คุณก็ต้องกล้าที่จะเผชิญหน้า กล้าที่จะแบบติดต่อสื่อสารไปหาเขา ถามเขาตรงๆว่า ยังรักกันอยู่ไหมยังต้องการคบกันอยู่ไหมหรืออะไรแบบเนี้ยถามได้เลยเพราะว่าสิ่งนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดโดยที่เราไม่ต้องคิดไปเองโดยที่คุณไม่ต้องคิดไปเอง ใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้ายังติดต่อสื่อสารเขาไม่ได้ก็ลองหาวิธีดูถ้ามันเป็นไปได้ที่จะติดต่อสื่อสารแต่ถ้าไม่มีวิธีไหนเลยที่จะติดต่อสื่อสารเขาได้เนี่ยคุณจะต้อง หันกลับมารักตัวเองก่อนในตอนนี้แสดงว่ายังไม่ถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมที่คุณกับเขาจะได้มาคบกันอีกแต่ถ้ามันถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมจริงๆนะแม่หมอบอกเลยว่า มันจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆแล้วก็ วันนี้ไม่มีเหตุที่ต้องเจอกันเลยอ่ะ ก็กลับมาเจอกันได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ถ้าคุณติดต่อเขาไม่ได้ก็ให้คุณรอช่วงเวลาที่เหมาะสมตรงนั้น ในช่วงแห่งการรอคอยก็หันกลับมารักตัวเองให้มากๆยิ่งคุณรักตัวเองยิ่งคุณมีออร่ายิ่งคุณมีความสุขกับตัวเองมากเท่าไหร่อ่ะสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณมากเท่านั้นอ่ะ ดึงดูดทั้งความรักดึงดูดทั้งการงานการเงินทุกอย่าง สิ่งที่ไพ่ออกมาบอกเนี่ยได้แต่ทวินหากันอ่ะคุณสื่อสารกันทางจิตได้ดีที่สุดเพราะว่าคุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณแหละแต่มันมีเส้นบางๆอ่ะมันเหมือนมีฟางอยู่เส้นหนึ่งอ่ะที่จะต้องปลดให้ได้ที่จะต้องตัดให้ได้ฟางเส้นนี้ที่จะต้องเอาออกจากความสัมพันธ์ให้ได้นะคะลองไปดูว่าฟางเส้นนี้มันคืออะไร แล้วก็ สถานการณ์โดยรวมแล้วดีมากๆสำหรับคุณสองคนนะแค่ผ่านจุดนี้ไปให้ได้เท่านั้นเองนะคะก็คลิปนี้หวังว่าคุณจะชอบนะคะขอบคุณมากค่ะ